พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนมกราคม68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
การงานเดือนนี้นะคะอาจารย์ดูแล้วจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าท่านทำงานประจำอยู่เนี่ยอาจจะมีการเรียกว่า มีการอาจจะเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสายงานนะคะ หรือว่ามีการมอบหมายงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนส่วนงานอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ เดือนนี้ก็จะมีอารมณ์แบบนี้นะคะ ท่านที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ เดือนนี้อาจารย์ดูแล้วว่า มันไม่ค่อยจะดีค่ะ ท่านดูไพ่ใบนี้นะคะใบนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่มันมอบมันส่งมาให้เราเนี่ย เราไม่ควรที่จะรับไว้นะคะ เพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาท่านอาจจะลองดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าไปสัมภาษณ์ไปลองดูก่อนก็ได้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ดูเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้ค่อนข้างแย่เลย มันเกี่ยวกับเหมือนกับว่าเรา แก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ เหมือนกับว่ามันชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วใช่ไหมคะ นอกเหนือจากนั้นน่ะมันยังทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการบริหารเงินได้เลย เหมือนกับว่าเดือนนี้ติดลบติดขัดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ หมายถึงว่าขั้นต่ำ ในบัตรเครดิตเนี่ยเราก็อาจจะจ่ายไม่ได้ด้วยซ้ำไป ก็เลยเดือนนี้มีปัญหาเยอะเลยนะคะ ท่านรู้อยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก่อน อาจารย์จะปล่อยคลิปก่อนที่จะถึงเดือนมกราคม68นี้ใช่ไหมคะถ้าท่านรู้แล้วเนี่ยอยากให้ท่านระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ บัญชีรับจ่ายสำคัญ อะไรที่จำเป็นหรืออะไรที่ต้องการนะคะ ให้แยกออกให้ได้นะคะ แล้วก็อะไรที่ มันประหยัดได้ขอให้ประหยัดนะคะอย่าเพิ่งคิดว่ามันจำเป็นทุกอย่างนะคะ ให้พิจารณาดูดีๆเนาะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ เรียกว่าไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยจะเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะ คนรักก็เอาเป็นว่าพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ เขาเรียกว่ายังไงดีอะคุยกันไม่เข้าใจพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ ทิฐิต่อกันก็มีเยอะนะคะ เหมือนต่างคนต่างอยากที่จะ ทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านระมัดระวังดีๆนะคะ ประคับประคองกันไปนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากให้ทุกท่านระวังเรื่องของโรคที่ท่าน มีเดิมอยู่แล้วอะค่ะ อย่างเช่นท่านมีโรคประจำตัวอะไรก็ตามนะคะ เดือนนี้มันอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องไปพบปะคุณหมอนะคะ หรือว่ามันมีเรื่องของโรคที่มันผุดขึ้นมาให้ท่านต้องป่วย หรือว่าต้องไปรักษาในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการที่นั่งนานๆนะคะ เรื่องออฟฟิศซินโดรมก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องของข้อเข่าข้อเท้านะคะ เรื่องของการนั่งเลยเจ็บก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเยอะเลยนะเดือนนี้ก็อยากให้ระมัดระวังนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงนะคะ จะมีอะไรที่ควรจะทำบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่อยากให้ทุกท่านทำก็คือว่าถ้าท่านมีโอกาสนะคะ ให้ท่าน บริจาค นะคะ หรือว่าท่านช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะ ในเรื่องของ การฟ้องร้องหรือการเป็นคดีความอะค่ะ ก็จะทำให้ เดือนนี้มันดีขึ้นนะคะ อีกอันนึงนะคะ ก็คืออยากให้ท่าน บริจาคในทำบุญมูลนิธินะคะ ที่เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ คนยากไร้อะค่ะ คนยากไร้ทั้งหมดนะคะ หรือมูลนิธิที่เกี่ยวกับความยุติธรรมทั้งหลายก็ได้นะคะ ก็ถ้าท่านช่วยเหลือบริจาคเงินพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์